ชุงก็เซมไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ศิวะ ศรีแก้ว มายังท้องทุ่งนานี่แหละครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับ หลังจากที่แทบทุกวันนี้ช่วงบ่ายๆอย่างนี้นี่ฝนตกหนัก ประจำเลยฮะ บางทีถึงทุ่มสองทุ่มก็มี วันนี้ก็ มาประจำกันที่เดิมครับ นั่นก็คือการมาเก็บ สิ่งนี้ครับ นั่นก็คือเก็บเห็ดนั่นเองครับผม ดอกใหญ่มาก นี่ฮะ ดูดิครับเนี่ย โอ้ย นี่ฮะกำลังขึ้นกันเต็มเลยครับผม และนี่ครับ ดูดิครับ นี่ โอ้ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ มันตุ่มๆเยอะมากครับ นี่ นี่ครับผม มา เริ่มเก็บกันเลยครับผม นี่ งามๆ ดูดิ เยอะมาก แอบอยู่แถวนี้แหละ <laughs> ให้ใส่หมวกแล้วกันครับ เอ้ย ใส่หมวก สวยสวยสวย นี่ครับ ใบไม้ติดนิดนึงดูนะครับอวบ ขาวเลย มาทาน นี่
เมื่อคืนฝนตกไงดูมันก็มันขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ
ถ้าคืนนี้ตกอีกเยอะอีก
เยอะอีก
นี่แหละทำนาอินทรีย์วิธีกินก็แบบนี้เลย
ใช่แล้วปลอดภัย
มันเห็ดมันก็ขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าใส่ยานะมันไม่ขึ้นนะ ถ้าเรื่องยานะมันเหมือนกับแพ้ยา พวกเห็ดพวกกบพวกอะไรก็เหมือนกันมันจะน้อย
ครับ มีใส่นี่โอ้บางทีมีไส้เดือนมีอะไรอยู่เห็น
ใช่ดิ
แวบๆมาอยู่
เนี่ย
โอ้ไอตัวน้อยยังมีอีกขึ้นเต็มนี่
ไม่ใช่ดิตัวน้อยก็มี
นี่ครับผม ดอกงามๆ
ไส้กอนี่ก็ขึ้น
<laughs> เนี่ยครับข้างๆกัน
เนี่ย
มาตรฐาน
กำลังงามๆเลยครับ
นี่ครับ ของโปรดกิ้งกือเลยครับเยอะด้วย <laughs> กิ้งกือนะกินเอากินเอา <laughs> เต็มหมวกแล้ว
ขนาดยังไม่หมดนะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ปีที่แล้วดูเก็บเต็มหมวกยังไม่หมดอ่ะ ที่เอาไปบ้านคุณตั้มเต็มหมวกเลย
ครับ
แล้วพอก็บอกว่ากินได้แล้วมาเก็บอีก เอาไปให้แม่
นี่ งามๆตรงนี้เลยครับผม ถ่ายไกลๆนิดนึงครับ เดี๋ยวโทรศัพท์หล่น เดี๋ยวให้เจ้าของเห็ดลงไปดีกว่าครับ ไม่เอาอยากเก็บอยู่แต่มันอยู่ใกล้สระ <laughs> โอ้ย นับมา นี่ดีครับดู นี่ครับผม นี่แล้วก็นู่นครับ ใช่แล้วครับโกโปรตกน้ำครับน้ำเข้า
ต้องใช้สตัน
ทีนี้ก็เลยต้องใช้แนวนี้แทนนะผม <laughs> ไม่งั้น กลัวครับผมกลัวจริง
โอ้เยอะมาก
อู้เยอะมากครับ นี่ครับผม รอบเดียวข้างสระครับนี่ เต็ม
แค่จุดเดียวก็พออิ่มแล้ว
ใช่ครับจริง ดูดิครับ โอ้
อวบมากเลย
อวบมากครับ นี่ เห็นว่าแวบไปแถวนี้
แต่ฝนตกขึ้นมาอีกดูนี่เชื้อมันเต็มเลย นู่น
ขึ้นมาแน่นอน
ปอนะ
โอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวเก็บอันนี้อันใหญ่นะครับอันน้อยอู้อันน้อยไว้ก่อน นะครับ นี่ฮะ นี่ พึบพึบพึบโอ้ดอกสวยนี่ ใช่ครับ ออยู่ตามนี้เลย อกันเต็มเลย
ต้องระวังนะ
ใช่ครับ
บางทีมันจะเหยียบไอ้ตัวตูมไอ้ตัวที่กำลัง
กำลังจะอันนี้ใหม่ นี่ครับผม เต็มที่เลยครับเยอะมากนี่
พูนหมวกเลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็คือเห็ดที่ยังเหลืออยู่นะครับซึ่งก็อีกไม่นานเกินรอก็เดี๋ยวจะมาเก็บที่นี่อีกน่าจะวันสองวันนี่แหละครับ
ทำริมนาเนี่ยครับ โอ้ไปยาวเลยครับผม ต้นกระถินรงค์นี่เองครับ ครับผมก็ผลงาน เมื่อกี้เต็มหมวกเนี่ยนะครับก็แบ่งกับพี่เนาะพี่แก๊สซึ่งเป็นเจ้าของนาที่นี่นี่แหละ ซึ่งแต่ก่อนนี่พี่ก็ไม่รู้นะครับแต่จริงๆก็ รู้แนววิธีการทำกับข้าวแซ่บๆไปแล้วนะครับ ก็มาเก็บที่นี่เป็นรอบที่2แล้ว วันนี้ก็เลยมาเก็บแล้วก็น่าจะไปทำเมนูแซ่บๆในเวอร์ชั่นของผมบ้างนะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันต่อ
หลังจากที่ได้เห็ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทำการล้างแล้วก็เอาไปต้ม ซึ่งสูตรของผมวันนี้ลองด้วยการใช้ใบย่านางนี่แหละฮะ แล้วก็ต้มสักน้ำสองน้ำประมาณนี้นะครับ
โอเควันนี้เราจะมาปรุงกันแบบง่ายๆนะครับสูตรตะนายนี่ก็จะเป็นแบบพวก พริกนี่แหละครับ ทำด้วยผงนัวนิดหน่อย ข้าวคั่วครับ หอมอยู่ ตามด้วยน้ำปลาครับผม นิดหนึ่งฮะ คนให้เข้ากัน ได้เยอะมาแต่ว่าอยากทำแบบน้อยๆกินแบบ พอดีคำประมาณนี้เอานะครับ ค่อนข้างแห้งฮะ ตามด้วยมะนาวครับ หอมเลย วันนี้ขอแบบจิตจัดนิดนึงครับ แล้วความขมของเห็ดน่าจะเข้าได้นะครับ
สีแดงเริ่มมาครับผม นี่ฮะ ต้นหอมผักชี ใส่เข้าไป ว้าว ชิมแป๊บหนึ่ง และหยอดใส่จานเป็นที่เรียบร้อยครับผมสีสันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับพร้อมไปได้ชิมกันแล้ว นี่เน้นขมนิดนึง นี่ครับสีสัน
เสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยครับก็สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มาลุยกันก่อน นี่ครับ ตัวใหญ่ รอบนี้เนี่ยผม ไม่ได้ใช้ยอด มะขามอ่อนนะในการต้ม ผมใส่ของใบย่านางแทนครับ แล้วก็ใส่เกลือ ซึ่งความขมนี่ก็ออกเหมือนกันนะ ใหญ่นะ นี่ครับ หอมมะคั่ว ช่วงฝนตกที่ผ่านมาครับทำให้ เห็ดเนี่ยออกมาเรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ไปดู เป็นออกน้อยๆครับ อยู่ริมสระ พอไปอีกวันหนึ่งคิดว่าจะ ขึ้นเร็วอะไรเงี้ยไม่ครับไม่มีเลย แต่พออีก2วันต่อมาฝั่งติดคันนานี่โหออกสักดอกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มา เน้นความจี๊ดจ๊าดครับรอบนี้ เรื่องของ ความเปรี้ยว ขึ้นมาแบบ ใส่เยอะๆหน่อยรวมถึงความเผ็ดความเค็มเข้าไปนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ศิวะ ศรีแก้วขอตัวลาไปก่อนครับก็กล่าวว่า จูอาซึมไซ สวัสดีครับ อร่อย